หลายๆคนอาจจะเจอปัญหาว่า อัปเดต patch มาแล้วเวลาเราบินด้วย I L S approach นะครับ มันจะหาสัญญาณ I L S ไม่เจอหรือว่าไม่สามารถที่จะ landing ได้นะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ เอาเอาสาเหตุก่อนครับ สาเหตุก็คือว่าเจ้า F M S เนี่ย ตัว สัญญาณเรดาร์กับ navigation เนี่ยนะครับ I L S frequency เนี่ย ตัวเกมเนี่ยมันอาจจะเอ๋อไปนะครับทำให้มันไม่ได้มี frequency ใส่เข้ามา ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวพี่อาร์ตจะลองเออใช้วิธีนี้นะครับ I L S frequency เนี่ย โดยปกติแล้ว ตัว I L S approach สิบเจ็ด นะฮะ เวลาทำ flight plan มันจะมีการใส่ค่าความถี่นะค่า frequency ค่าคลื่นความถี่ของ runway นั้นๆเนี่ยเข้ามาด้วย แต่ในอัปเดต ครั้งนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้าจุดสาม นี้เนี่ยหลายครั้งนะครับพี่อาร์ตก็เจอว่า ตัว flight plan เนี่ยมันไม่ได้อัปโหลดเจ้า frequency นะสัญญาณ frequency มาทำให้เวลาเราดูที่หน้าจอ นะครับ เวลาเราเปิด L S mode เนี่ยนะบางครั้งเนี่ยตัวสัญญาณ runway I L S เนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเราอยากจะแก้ปัญหานะครับว่าทำยังไงถึงจะให้สัญญาณ I L S นะฮะ ตัว สัญญาณตัวเลขเหล่านี้เนี่ยขึ้นเพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะ landing ได้ ตาม approach I L S นะครับ ก็ ให้ใส่สัญญาณ frequency ของ runway นั้นๆนะครับ search หาในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ อย่างสนามบินคูชิโร่นะครับ I L S runway สิบเจ็ด นะฮะ frequency คือ หนึ่งศูนย์แปดจุดเก้าศูนย์ ยัดใส่ หนึ่งศูนย์แปดจุดเก้า นะครับจุดเก้านะฮะเข้าไปใน I L S นะฮะกดปุ่มนี้ครับ สัญญาณ หนึ่งศูนย์แปดจุดเก้าศูนย์ จะมา ก็จะทำให้ จูตัวเครื่องบินเนี่ยก็ได้เกาะสัญญาณ
Descend and maintain three thousand two hundred feet All Nippon six six zero.
เกาะสัญญาณของอตัวเรดาร์ของสนามบินนั้นๆนะฮะแล้วก็ช่วยให้เราสามารถที่จะ landing ได้ ง่ายขึ้นนะครับ